จี ดี เอช เป็นโซเชียลหนึ่งครับที่ถ้าคุณอยากดูวิธีคิดแบบ creative คุณไปดูช่องนี้นะครับทุกการโปรโมทของภาพยนตร์ ทุกการโปรโมทของแคมเปญนะครับมีความ creative สูงมากนะครับ อย่างเช่น ตอนที่มีภาพยนตร์เรื่อง โอ เอ็ม จี เข้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กมหาลัยความรักในมหาลัยนะครับ ทางพอเป็นเรื่องเกี่ยวกับมหาลัยเนี่ย creative idea เขาก็คืออยากจะเชื่อมโยงกับเด็กมหาลัยนะครับทางทีม creative จี ดี เอช ก็เลยทำตัวย่อของมหาลัยนะครับมาเชื่อมโยงกับความรักนะครับเช่นมทมธรรมศาสตร์นะครับเป็นมีเธอสจรเสียใจแล้วมกมองแกนะครับมสวมันเศร้าอ่ะโอ้โหแบบจับจี๊ดเข้าใจนะครับและเขาไม่ได้ทำแค่ สี่ห้า ภาพนะครับเขาทำทุกมหาลัยนะครับเกือบร้อยมหาลัยในประเทศนะครับเขาทำทุกตัวนะครับทุกภาพที่อยู่ข้างในครับยอดแชร์เกินร้อยทุกตัวบางตัวเป็นพันไอเดียแบบนี้ครับไอเดียสนุกสนุกแบบนี้มันสร้างความอินให้กับคนได้มากๆถ้าคุณเคยทำคอนเทนต์ถี่